อีเกิ้ง ชาแนล ลืม Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เราจะพาไปดูร้าน
ตอนนี้เราก็เดินมากันที่ร้านตรงนี้นะคะ
ขนมครกฮอลแลนด์กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างจ้า
ร้าน Poffertjes
Nee,
Wat zeg je? Poffertjes.
Poffertjes.
Poffertjes Poffertjes เป็นเหมือนขนมครกของที่เนเธอร์แลนด์นะคะทุกคน แล้วก็รักษาระยะห่างรอก่อนนะคะ ถ้าใครมาที่เดนฮากนะคะ ก็จะอยู่ตรงใกล้ๆกับร้านโทรศัพท์นะคะ มีเดมาอยู่ตรงนู้นนะคะ ที่เราเดินไปกันเมื่อสักครู่นี้ จะไปซื้อไม้เซลฟี่แต่ว่ามันเห็นแล้วแต่ว่าราคาแพงอะค่ะ 90 ยูโร ก็เลยต้องเก็บเงินก่อนนะคะ <laughs> มันแพง นี่มีเดมาอยู่ตรงนี้ ร้าน Poffertjes นะคะ อยู่ตรงข้ามมีเดมานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็รอก่อน ดีนะคะ คนไม่ค่อยเยอะ Een rij แล้วไปดู wat bedoel een rij ตรง L rij of een rij
Eén rij, één.
อ๋อ een rij
Genoeg, ik bestel drie rijen.
อ๋อ
Allemaal.
Een rij ไปดู een rij อ๋อ ja snap het nu นะเราก็มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ นี่เขาบอกว่า
Hoi.
een rij ก็หมายถึงหนึ่งแถวนะ
Drie rijen, drie bakjes.
คะ หนึ่งแถว หนึ่งครึ่งแถว
Ja.
อันนี้ สองแถวอะ
Wel vers hoor, die liggen er altijd.
ค่ะ ราคาก็อยู่ตามนี้นะคะทุกคน
Die zijn voor de show.
Ja, die moeten dan even weg. Maar ik vind het altijd zo aso om ze dan weg te gooien waar mensen bij staan.
Ja.
ถ้าทุกคนมาร้านแล้วเห็นเขียนไว้อย่างนี้นะคะ Een rij หมาย ถึงหนึ่งแถวนะคะ
Waren dat de eerste of zo?
คนทำสวยอะ
Jezus.
Dus het is echt, ik moet ook de hele tijd door blijven bakken. Dus vandaar dat er af en toe dan nog wat blijft liggen.
Zo. Nog hard werken?
แล้วจะมีนี่ coffee เห็นไหมคะ coffee เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
Ja, zo. Nee.
Ja, op zich, het went wel. Ik hoop gewoon dat de plaat binnenkort weg mag.
Kan je ze niet aan varkensvoer of zo? <laughs>
Eet je soms zelf?
Ja, maar ja. Die hele dag.
Ja,
แล้ว Hoeveel je bestellen
gaat ook weer te ver.
Allemaal één bakkie.
เออโอเค Een rij een rij ค่ะทุกคนก็สั่งไปนะคะนี่ค่ะ
Allemaal één rij.
คนละหนึ่งแถวนะคะ Een rij หนึ่งแถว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 จะอยู่ที่ราคา 3.95 ยูโรก็เกือบ 4 ยูโรนะคะ 4 ยูโร 4 32 ร้อยกว่า
Kijk hoe ze maken. Hoe ze gaat maken. Dan tjoep, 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 tjoep.
อย่าไปเถอะ
Heel goed doet ze dat. Tjoep, tjoep, tjoep.
นี่นะคะจะมาดูว่าเขาทำยังไง
Die is lekker warm.
นี่เขาก็จะใส่แป้งลงไปอย่างนี้นะคะ นี่ กระดกมือเล็กน้อยปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ
Wel een mooie plaat dat hoor.
Ja.
Ja.
Zo.
เนี่ยหมวย อันนี้ก็ของพวกเรา อันนี้ก็จะเป็น suiker นะคะ sugar น้ำตาลนะคะ
Yo.
Dat weet thuis voor mij
พนักงานที่นี่ทำไมน่ารักจังเลย ชุดน่ารักดีค่ะ เป็นเอี้ยมค่ะ
Oh.
Oh, hè? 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 Oh shit, ik heb een kaart niet laten
Oh.
นี่ค่ะพอได้แล้วเขาก็จะกลับนะคะ มีเหมือนส้อมสองอันนะ สวยงาม
Ja, maar we gaan het niet hoor. Ik heb het een tijdje geprobeerd met één hand.
Nee, ja, dat zijn dan...
Maar het wordt er niet mooier op.
Nee.
Dus toen dacht ik, weet je, ik ga gewoon... Op zich het lukt wel snel, maar...
Prima, joh, prima. Snel genoeg, joh.
Hij wordt 11,85 alsjeblieft.
อันนี้เราก็ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณนะคะ เลี้ยงขนมครกเรา
11,85 zei je toch? Is goed zo.
Dankjewel.
เลี้ยงขนมครกเรานะคะ อันนี้เขาก็มีปริ้นด้วยนะคะ ใช้ผ่านบัตรรูดได้ คือจะบอกว่าเด็กทุกคน เด็กนะคะ พอเริ่มโตแล้วเขาก็จะมีบัตรกันหมดทุกคนเลยนะคะ บัตรเป็นบัตรเขาจะไม่พกเงินสดกันนะคะ ก็จะจ่ายผ่านบัตรกันนะคะ
Ik heb al beslag gemaakt. Ja, maar die moeten we zo even bij.
โอ้นี่เขาทำใหม่ให้เลยค่ะ
In de pan.
เห็นไหมคะ
En even roeren en...
ตอนแรกนึกว่าจะได้อันเก่าอันนั้น อ๋อเขาทำใหม่ให้เลย ดูสิน่ากินมาก นี่ค่ะ คนละแถวค่ะ พอเราสั่งปุ๊บเขาก็ทำให้เลย คนละแถว แถวหนึ่งก็จะได้3 3 6 7 8 ชิ้นนะคะ แถวหนึ่งได้8ชิ้น แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็เนยข้างบนนะคะ อุ้ยน่ากินมากเลย
Pak maar aan dan.
เนี่ยดังเกิล อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ อย่าหล่นนะ
Alsjeblieft.
Thank you well น่ากินมากเลย
Eruit.
สวยงามมาก
Blij van. Doei.
ดู น่ากินมากเลยอ่ะ ดูดิ ที่รักเล็กอะ
Jazeker.
ไก เอเจน
Nou, zo een beetje langs.
so เดี๋ยวจะไปกินก่อนนะคะทุกคน
ที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ